ธรรมะเพื่อการทำงาน สร้างสมดุลและความสำเร็จอย่างมีคุณธรรม ชีวิตการทำงานเปรียบเสมือนการเดินทางที่ยาวไกล ท่ามกลางกระแสธารแห่งความเร่งรีบและความท้าทายมากมาย บางครั้งเราอาจหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริง จมอยู่กับความเครียด ความกดดัน หรือแม้กระทั่งสูญเสียความเป็นตัวเองไปในที่สุด ในวันนี้ ข้าพเจ้าขอชวนทุกท่านมาสำรวจหนทางสู่การทำงานที่เปี่ยมด้วยความหมาย สร้างสมดุลและนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างมีคุณธรรม ด้วยหลักธรรมอันเป็นสากลที่สืบทอดมายาวนาน หัวใจหลักของการทำงานที่เปี่ยมสุขและยั่งยืนนั้นมิได้อยู่ที่เพียงการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หากแต่ตั้งอยู่บนรากฐานของสัมมาอาชีวะ ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของมรรค8ในพระพุทธศาสนา สัมมาอาชีวะมิใช่เพียงการประกอบอาชีพที่สุจริต แต่ยังรวมถึงการเว้นจากการประกอบอาชีพที่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การทำงานด้วยสัมมาอาชีวะ คือการทำงานด้วยความเพียรอย่างถูกต้อง ด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งในผลดีผลเสียของการกระทำ โดยมีเจตนาอันบริสุทธิ์ มุ่งหมายที่จะสร้างประโยชน์สุขแก่ตนเองและส่วนรวม หากจะเจาะลึกถึงความหมายของสัมมาอาชีวะให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราอาจมองในมุมของศีลห้าซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของการดำรงชีวิตในสังคม ศีลห้าข้อแรกคือการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่พูดเท็จ และการไม่ดื่มสุราเมรัย เมื่อนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงาน ศีลห้าจะช่วยหล่อหลอมจิตใจ ให้เราเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกง ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือสังคมโดยรวม การทำงานด้วยความซื่อสัตย์ไม่เพียงแต่สร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่น แต่ยังช่วยให้จิตใจของเราสงบสุข ปราศจากความกังวลและความรู้สึกผิด อีกหนึ่งหลักธรรมสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสมดุลและความสำเร็จในการทำงาน คือพรหมวิหารสี่อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา พรหมวิหารสี่เป็นเสมือนธรรมะของหัวใจ ที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างสันติสุขและมีความสุข เมตตา คือความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข เมื่อเรามีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน เราจะพร้อมที่จะช่วยเหลือ แบ่งปันความรู้ หรือให้กำลังใจเมื่อเขามีปัญหา การทำงานที่มีเมตตาจะสร้างบรรยากาศที่ดี เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ลดการแข่งแย่งชิงดี และส่งเสริมความสามัคคี กรุณา คือความสงสาร เห็นอกเห็นใจเมื่อผู้อื่นประสบความทุกข์ การมีกรุณาในการทำงาน หมายถึงการเข้าใจในความยากลำบากของผู้อื่น การพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือ เมื่อมีคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อาจเป็นเพื่อนร่วมงานที่กำลังเผชิญปัญหาส่วนตัว หรือลูกน้องที่กำลังทำงานผิดพลาด เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำ ตักเตือนด้วยความหวังดี และช่วยหาทางแก้ไข มุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ การมีมุทิตาในการทำงาน จะช่วยขจัดความรู้สึกริษยา อิจฉา หรือเสียดายเมื่อเห็นผู้อื่นก้าวหน้า เราจะสามารถชื่นชมในความสำเร็จของผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ และมองว่าความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานนั้น เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทีมหรือองค์กร อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายในผลของการกระทำ เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์อาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง อุเบกขาจะช่วยให้เรายอมรับความจริง ไม่จมปลักอยู่กับความผิดหวัง หรือความสำเร็จจนเหลิง การมีอุเบกขาในการทำงาน หมายถึงการเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวาง การนำหลักธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน อาจไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายในทันที แต่หากเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่อยสั่งสม ย่อมเกิดผลแน่นอน ลองนึกถึงสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันของเราเช่น การทำงานเป็นทีม เมื่อเกิดข้อขัดแย้งขึ้น แทนที่จะใช้อารมณ์หรือการตำหนิ ลองใช้เมตตาเป็นเครื่องนำทาง โดยตั้งคำถามว่า เราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้อย่างไร หรืออะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานี้ หากพบว่าเพื่อนร่วมงานกำลังประสบปัญหา เราก็ใช้กรุณาแสดงความเข้าใจและเสนอความช่วยเหลือ การเราสามารถชื่นชมความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน โดยไม่รู้สึกอิจฉา นั่นคือมุทิตา และเมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่พอใจ การมีอุเบกขาจะช่วยให้เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และเดินหน้าต่อไปโดยไม่ท้อแท้ นอกจากนี้หลักธรรมเรื่องสติก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการทำงาน สติคือการรู้ตัว รู้พร้อมอยู่เสมอ การมีสติในการทำงานจะช่วยให้เราไม่เผลอเรอ ไม่ประมาท สามารถควบคุมอารมณ์และคำพูดของตนเองได้ สติจะช่วยให้เราหยุดคิด ก่อนที่จะกระทำใด ๆ ที่อาจก่อให้เกิดผลเสียตามมา การมีสติจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดข้อผิดพลาด และสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ ลองจินตนาการถึงภาพของพนักงานคนหนึ่ง ที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เขาใส่ใจในรายละเอียดของงาน จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวนรอบข้าง เมื่อมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ เขาก็พร้อมที่จะหยุดงานที่ทำชั่วคราว เพื่อรับฟังและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เมื่อมีคนพูดจาไม่ดี หรือแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร เขาก็สามารถใช้สติยับยั้งอารมณ์ ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่เลือกที่จะใช้เหตุผล หรือถอยห่างออกมาเพื่อตั้งสติ นี่คือตัวอย่างของบุคคลที่ใช้สติในการทำงาน การทำงานอย่างมีคุณธรรม ยังหมายรวมถึงการรู้จักประมาณตน หรือความสันโดษ อันได้แก่ การรู้จักพอในปัจจัยสี่ การรู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมี และรู้จักพอในหน้าที่การงาน การทำงานที่มากเกินกำลัง หรือการแสวงหาผลประโยชน์มากเกินความจำเป็น อาจนำมาซึ่งความเหนื่อยล้า ความเครียด และอาจนำไปสู่การกระทำที่ผิดศีลธรรมได้ การรู้จักประมาณตนจะช่วยให้เรามีชีวิตการทำงานที่สมดุล ไม่หลงไปกับความโลภหรือความทะเยอทะยานที่ไม่สิ้นสุด ลองพิจารณาเรื่องราวของนายช่างผู้ซื่อสัตย์ สมมุติว่ามีนายช่างคนหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง เขาอาจมีโอกาสที่จะใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือคิดค่าแรงเกินความเป็นจริงได้ หากเขาเลือกที่จะทำเช่นนั้น เขาก็อาจได้เงินมากขึ้นในระยะสั้น แต่สิ่งที่เขาจะเสียไปคือ ความสุขทางใจ ความภาคภูมิใจในตนเอง และความไว้วางใจจากผู้อื่น หากแต่นายช่างผู้นี้เลือกที่จะทำงานอย่างซื่อสัตย์ใช้วัสดุที่ดี มีคุณภาพ และคิดค่าแรงอย่างเป็นธรรม แม้รายได้อาจไม่มากเท่าที่ควร แต่เขาก็ย่อมได้รับความสุขใจอย่างแท้จริง ได้รับคำขอบคุณด้วยความจริงใจจากผู้ที่เขาช่วยเหลือ และชื่อเสียงของเขาก็จะขจรขจายไปในที่สุด นี่คือตัวอย่างของการทำงานด้วยสัมมาอาชีวะ และการมีคุณธรรม การสร้างสมดุลในการทำงานไม่ได้หมายถึงการทำงานน้อยลง แต่หมายถึงการทำงานอย่างมีสติและมีปัญญา การจัดสรรเวลาให้เหมาะสม ระหว่างการทำงาน การพักผ่อน การใช้เวลากับครอบครัว และการดูแลตนเอง การทำงานหนักอย่างเดียวโดยไม่พักผ่อน ย่อมนำไปสู่ความเหนื่อยล้า หมดไฟ และอาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ การรู้จักพักผ่อนอย่างเพียงพอ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเติมพลัง ให้เราสามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักธรรมอีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความเพียร หรือวิริยะ การทำงานให้สำเร็จลุล่วง ย่อมต้องอาศัยความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความยากลำบาก แต่ความเพียรที่แท้จริงนั้นต้องประกอบด้วยสัมมาวายามะ อันหมายถึงความเพียรชอบ การเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้น การเพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว การเพียรยังกุศลให้เกิดขึ้น และการเพียรยังกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น ดังนั้น ความเพียรในการทำงานจึงควรเป็นการเพียรที่ถูกต้อง มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ดีงาม ไม่ใช่การเพียรด้วยความโลภความโกรธ หรือความหลง ลองนึกภาพนักธุรกิจที่ต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เขาอาจรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ แต่หากเขามีความเพียรชอบ เขาจะมองหาหนทางแก้ไขปัญหา พยายามปรับกลยุทธ์ และทำงานอย่างหนักเพื่อประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ ในขณะเดียวกัน เขาก็จะพยายามไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพนักงานหรือคู่ค้า โดยพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย การทำงานที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมมิใช่เพียงการทำตามกฎระเบียบ หรือทำตามหน้าที่เท่านั้น แต่เป็นการทำด้วยใจ เป็นการทำงานที่มาจากจิตสำนึกที่ดีงาม โดยตระหนักถึงผลของการกระทำทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราทำงานด้วยใจที่ใสสะอาด ปราศจากอคติ มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน และมีความซื่อสัตย์สุจริต ผลลัพธ์ที่ได้ย่อมเป็นไปในทางที่ดีงาม ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็จะมีความหมายและยั่งยืน สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดว่า การทำงานคือส่วนหนึ่งของชีวิต การนำธรรมะมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน จะช่วยให้ชีวิตการทำงานของเรามีความสุข ความสงบ และความหมายยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างผลผลิตหรือการหารายได้เท่านั้น แต่คือการฝึกฝนตนเองไปพร้อมๆกัน การทำงานด้วยคุณธรรม คือการเดินทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่ไม่ได้มีเพียงเปลือกนอก แต่เป็นความสำเร็จที่อยู่ในใจ เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำสิ่งดีงาม เป็นความสงบสุขที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เริ่มต้นจากการปรับทัศนคติเล็กๆ น้อยๆ ลองนำหลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้นมาพิจารณาในการทำงานของเรา อาจเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น การกล่าวคำขอบคุณเพื่อนร่วมงาน การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่กำลังลำบาก การชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น หรือการฝึกมีสติรู้ตัวในขณะที่ทำงาน เมื่อสิ่งเหล่านี้ค่อยๆซึมซับเข้าไปในชีวิตประจำวัน เราก็จะพบว่าการทำงานที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นหนทางสู่ความสมดุลและความสำเร็จที่ยั่งยืน และนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญในการดำเนินชีวิตและการทำงาน พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เทอญ